เดี๋ยวนี้การผลิตคอนโดสำหรับเสนาไม่ใช่แค่คิดเรื่องพื้นที่ส่วนกลาง เรื่องว่า utilization ต่อไปนะคะ เราคิดเสมอว่าเราจะ low carbon ที่สุดเท่าที่ทำได้อย่างไร ตอกย้ำความคิดเดิมคือ low carbon มากที่สุดเท่าที่ทำได้ในทุกที่ที่เราไปนะคะ วันนี้เราก็ภูมิใจมากเลย ที่จะมาแสดงให้เห็นถึงว่าความตั้งใจของเราในการทำทุกอย่างเนี่ยมันก่อให้เกิด low carbon ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ผู้บริโภคเนี่ยก็ต้องได้เห็นไปพร้อมเราไปด้วยนะคะ เอกมัยเนี่ยทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นว่าทำไมเอกมัยถึงดีเนี่ยพี่คิดว่าไม่เป็นเรื่องสำคัญเลยที่พี่ต้องพูดเยอะนะคะเพราะพวกเรารู้อยู่ละคนส่วนใหญ่รู้อยู่แล้วนะคะ ก็มีมากมายนะคะ เอกมัยเนี่ยเป็นแบบเป็นแหล่ง เอาเป็นว่าแหล่งกินแหล่งเที่ยว นะคะ แล้วก็แหล่งอยู่อาศัยที่ดี ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยของ expat ที่อยู่อาศัยของคนเองปกตินะคะ จริงๆเราหาที่ยากนะ การหา location ที่จะเป็นที่ที่ expat ก็ชอบ ที่ที่ คนในเมืองก็ชอบเนี่ยมีต้องบอกว่าอย่างปัจจุบันเนี่ยทองหล่ออยู่ยาก คนแพงมาก ดังนั้นก็ต้องบอกว่าเอกมัยก็เป็นโซนหนึ่งที่น่าสนใจนะคะงั้นพี่ก็จะไป นั้นหนึ่งเขาติดอันดับ 38 ย่านเจ๋งสุดในโลกนะคะ ตอนนี้เอกมัย แล้วน้องในขณะที่ตลาดไม่ค่อยดีแบบนี้เนี่ย เอกมัยก็ยังเป็นย่านหนึ่งที่มีลักษณะของการเติบโตของผลตอบแทนการลงทุนที่ดี อย่างที่บอก เพราะว่ามีไม่กี่ย่านในกรุงเทพนะคะ ที่จริงๆ expat ก็ชอบ คนอยู่อาศัยก็ชอบ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ผลตอบแทนในการลงทุนเนี่ยยังค่อนข้างดีนะคะ แล้วคือจริงๆวัตถุประสงค์หนึ่งที่ตอนเราเลือกที่นี่เนี่ยก็เพราะว่าเรารู้สึกว่าไปทางเพชรบุรีสะดวกขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ย location ที่เราคิดว่ามันอยู่ตรงปลายเนี่ยมันมีความสะดวกในแง่ที่ว่ามันสามารถออกไปทางเพชรบุรีได้ง่ายกว่า ที่จะถูก stuck ไปทางเอกมัยอย่างเดียวนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในข้อดีของ location จุดนี้ที่เราอยู่นะคะ แล้วก็เรื่อง ของกินหรือว่าarea แถวๆนี้ว่ามีอะไรบ้างเนี่ยเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะคะเยอะแยะมากมาย ที่สำคัญที่พี่อยากเน้นวันนี้มากกว่า คือว่ากลับไปตั้งคำถามว่า พี่ไม่รู้เป็นเสนาคนเดียวหรือเปล่า แต่ที่แน่เสนาเป็น คือว่าเราคิดเสมอว่าเราลดคาร์บอนให้คนที่อยู่ได้อย่างไรนะคะด้วยความรู้ที่เรามีกับperception ที่มีของผู้บริโภคเนี่ย ดังนั้นเราจึงพัฒนาโครงการ The First Low Carbon Condo นะคะ ในเช่นเอกมัยขึ้นมา ต้องบอกว่าเอกมัยมีคอนโดเยอะแยะเลยค่ะ แต่ไม่มีใครเอาโจทย์นี้ไปตั้งหลักในการคิดเหมือนที่เสนาทำอันนี้คือจุดหลักที่เราอยากพูดถึงนะคะ คือพี่เน้นอีกทีคอนโดในเอกมัยมีมากมายค่ะ แต่ไม่มีใครที่ตั้งวัตถุประสงค์ของการทำคอนโดโดยการคิดว่าคอนโดอันนี้เนี่ยเมื่ออยู่แล้วเนี่ยมันจะลดคาร์บอน ได้อย่างไรเมื่อเทียบกับเหตุการณ์ปกตินะคะ เราเท่านั้นที่ตั้งใจแล้วก็ทำเรื่องนี้ขึ้นมา คราวนี้ เราอยากจะเอามาอวดทุกคนดูนะคะ ว่าผู้บริโภคที่ซื้อที่นี่เนี่ยมันลดยังไง แล้วก็ลดไปเท่าไหร่นะคะ ที่นี่ก็อย่างที่เรียนนะคะ เป็น first flagship ของเสนาในการ low carbon ที่อยู่ใน premium segment นะคะ ภายใต้ 7,000 ตารางเมตร facility เสนาถ้าเสนาคิดเรื่อง low carbon จริงๆ เสนาทำมันยังไง ในคุณบอกในเสนาบอกว่าเราเป็น low carbon คนแรก แล้วเราบอกว่าภายใต้ 7,000 ตารางเมตร ภายใต้ 569 ที่จอดรถเนี่ย หรือมีรถหมุนเวียนมากกว่า 500 กว่าคันต่อวันเนี่ย เราจะ low carbon ยังไงนะคะ ดังนั้นสิ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือว่าวิธีคิดของเราเนี่ยเป็นวิชาการมากนะคะ เรา low carbon มันโดยคิดจากไอ้คอนเซ็ปต์ smart city พวกเราเคยได้ยิน smart city concept ใช่ไหมคะ เราใช้คอนเซ็ปต์นั้นเลยค่ะมา apply โดยการที่แบ่ง smart city concept จะแบ่งเป็น7อยู่ smart กับ7 smart แต่เราเนี่ยมาทำกับตัวคอนโดเอง ดังนั้นเราเลือกใช้เฉพาะอันที่มา relate กับเรา เราเลือกมาใช้ 4 smart นะคะมี smart energy smart mobility smart living แล้วก็ smart environment ทั้ง 4 smart จะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ย เอามาใช้วางแผนเพื่อเราใช้ลด คาร์บอนนะคะ เพราะว่า segment แบบนี้เนี่ยปกติต้นทุนก็แพงอยู่แล้ว ราคาทุกอย่างก็แพงอยู่แล้วนะคะ แล้วเราจะมา low carbon อีกเนี่ย ดังนั้นทุกคนก็มักจะบอกพี่ว่า อย่าวางเยอะมาก เดี๋ยวราคาจะแพงไปนะคะงั้นสำหรับพี่เนี่ยการทำ segment นี้ให้ราคาเป็นแบบโลกรักคุณ แล้วก็เป็นราคาที่อยู่อาศัยได้จริง แล้วก็เป็นการลด low carbon แท้จริง ไม่ใช่เรื่องที่ ง่ายนะ ดังนั้นเราจะทำก็ต่อเมื่อเราทำทุกอย่างได้จริง ๆนะคะงั้นวันนี้ก็เราก็ภูมิใจนะคะในการที่ ทิ้งระยะมาระดับหนึ่งแต่ว่าเราก็ภูมิใจในวันนี้ที่เราได้มาเปิดตัว นิช ไพรด์ เอกมัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยคอนเซ็ปต์ที่เราบอก ที่โฟกัสที่มากๆที่นอกเหนือจากคนอื่นก็คือว่ามันเป็นคอนโดที่ sustainable จริงๆนะคะ ไม่ทำภาระให้กับคนรุ่นใหม่แน่นอน แล้วก็เป็นคอนโดที่ low carbon นะคะก็นี้ก็ถือว่าเป็นการ เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ